อ๋อ <laughs> สวัสดีค่ะ ใครอุ้มมาลูก
ทีทีเรียกทีเร็ว ที ไปเรียกว่าสันที
ครับ
อ่า
จ้า ดีครับ นี่ก็ แต่เช้าฮอดแลง ถามว่าผม ตื่นตอนไหนผมตื่นตอนแรก แต่ว่าทีมช่างตั้งแต่เช้าดูสภาพยังไม่ได้อาบน้ำ
อืม
ตั้งแต่เมื่อคืนเลย นะครับ ก็ช่างน้อย
แป๊บหนึ่งนะลูกแป๊บหนึ่ง
ช่างเบนซ์นะครับก็ แต่เช้าฮอดแลงครับ มีคอมเมนต์หนึ่งในคลิปก่อนหน้า แล้วว่ามันสิอย่างยังครับ กะล่าซ่อมตู้มันสิอย่างยังครับก็แค่เอาสายไปจำเบิ่งดอกใดมันขาดก็แค่ไปซ่อม นี่แหละครับผมจะบอกว่านี่คือความยากของมัน
อันนี้ต้องเอาลำโพงออกมาป่ะ
นะครับ ใช่ นะครับ ก็คือ พี่เขาอาจจะไม่เข้าใจในส่วนที่ลำโพงเราอยู่มันอยู่แบบไหน นะครับ มันก็เหมือนอะไรนะที่พี่บอกแม่เมื่อวานนะ
อะไร
ก็เหมือนเราไปเม้นบอกลิซ่าทำไมไม่เต้นอย่างนั้นทำไมไม่เต้นอย่างนี้
เออ อ่า แป๊บนึงลูก
ฮะ
ไม่บอกไอบอกพี่ทีออกไอที
ผมเป็นไง เป็นหยือใช่ไหม
ผมเป็นไง
ผมเป็นไง ตอนนี้เขาก็จะซ้อมเหลือ3ใบสุดท้ายนะครับ เหลือ3ใบสุดท้ายนะครับ ก็ ถามว่าครบไหมก็ยังไม่ครบนะครับเพราะว่าตัวตู้กลางเราออกไม่ได้ถ้าเอาออกมันต้องเอาเสียงกลางลงหมดซึ่งไม่ทันแน่นอนวันหนึ่ง นะครับ
อ้าวตรงนั้นก็ของแน่นอนอีกเหรอ
ใช่ ทั้งหมดเลย งานบ้านพ่อ ของพ่อแต้ม ก็เหลือ3ใบ ที่เอาออกได้ นะครับก็คือ ใบขอบนะครับใบกลางเขาบ่สามารถเอาออกได้เขาออกเขาต้องเอาเสียงกลางลงเบิด ซึ่งใช้เวลาหลาย นะครับใช้เวลาโดนบ่ทันหรือแน่นอนอันนี้ก็กี่ทุ่มแล้ว
ทุ่มครึ่ง
นี่2 ทุ่มแล้ว
อ่า2 ทุ่ม 2 ทุ่ม
นี่ก็ 2 ทุ่มแล้ว ก็จะเอานี่ออกได้ก็น่าจะใช้เวลาเกือบประมาณ
อืม
40 นาที30 ถึง 40 นาที แล้วก็จะยกย้ายยก เราจะไม่ยกลง นะครับเราจะไม่ยกลงเพราะว่าการยกขึ้นนี่มันต้องใส่อ่ะ ถ้าว่าเขาบ่มีรถเขาเรียกอะไรนะใช่ไหมคือรถยังครับรถลิฟต์ไหม โฟกลิฟต์ ปกติเราจะใช้นั่นป่ะครับ แต่ตอนเขาเห็ดที่แรกเขาใส่ลอกหรือโฟกลิฟต์
ตอนรถล่มบ่
แมน
ตอนรถล่มเขาก็ใส่
เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ช่างครับ
ไอ้สามขาของพ่อแต้มที่เราเฮ็ดไว้อันนี้ไงอยู่หั่นนะเขาก็ใส่ลอกเอา
ลอกเลยนั่นแหละ อันนี้คือ ผู้ สรรสร้างรถลำโพงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้ง2ทั้ง3ทั้ง4ทั้ง5คันทั้ง6คัน
เดี๋ยวโปรเจกต์ ลำเพลินโชว์ นี่ให้เซอร์ไพรส์อีก
มีอย่างเสื้อไผ่นี่
อืม
ช่างหน่อยว่ามีอย่างเสื้อไผ่อีกแล้ว
ก้อนไหนผมเนี่ย
อันนี้ทั้งสองคันบ่
ก้อนไหนเนี่ยสองอันครับ
โอ้ยไอทั้งสองสุดบ่ครับ
ไอ
ทั้งเพชรบ้านแพงทั้งลำเพลินโชว์บ่
แมนครับ
เนี่ยช่างหน่อยมีแนวเสื้อไผ่แน่นอนครับ
อืม
นี่คือผู้สรรสร้างรถลำโพงของเรา
อืม
6คันแน่นอนร่วมเหมือนกับเป็นทั้ง6คัน
เดี๋ยวนี้ซี่แล้วครับนี่ของก็เป็นของเสียงวิหก ซึ่งเปิดตัวไปฤดูกาล
ก็เป็นฝีมือของช่างน้อย
นี้ครับ
นะครับของเสียงวิหกนะครับของพี่กบของบอ
บอสนุก
สนุก
พงศกรใช่ไหม
ใช่
ป้าไปเปลี่ยนท่าให้น้องก่อนนะ
เนี่ย เอ้าน้องจะหล่นเหรอ
ไปเปลี่ยนท่าให้น้อง
จะเป็นท่าให้
ให้ป๊าป๊าอุ้มแป๊บนึงก็ได้ไป
น้องมันไม่มี
เมื่อยไหมสัมภาษณ์อ่ะ พี่ทีแบบสายตาแบบ มาเลยมาเลยเร็ว
หนักเหรอ
อืม
ใครหนักยกมือขึ้น
อืมอืม
ใครหนักยกมือขึ้น
อืม
ใครหนักยกมือขึ้น ไปซื้อแนวกินครับ ครับก็เนี่ยฮะ วิธีการถอดเนี่ยมาดูกันวิธีการถอด
ไม่เรื่อยแล้วเนาะ
โอ้นั่นก็ไม่ขาดอีกแล้ว เอายกมาปล่อยมาเบี้ย
เดี๋ยว
อีกบ้างนี่เลยดันมาไปยังรัก
ไม่บอกไฟหลังมาเสียบจากกัน เนี่ย ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายมากในการที่จะซ่อมแต่ละครั้ง นะครับ มันต้องออกหมด ถึงเราจะซ่อมแค่ใบเดียว ถึงเราจะซ่อมแค่ใบเดียวมันก็ต้องออกหมด เพราะมันติดกันอย่างเงี้ย
อืม
นอกจากว่าเราซ่อมใบบน เราจะได้ไม่ต้องเราไม่ได้ต้องแกะอะไรถ้าเราซ่อมใบบนเลยเพราะใบบนฝามันอยู่ข้างบนอยู่แล้วฝาลำโพงมันอยู่ข้างบนอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องแกะแต่สิ่งที่เราจะซ่อมก็คือใบล่าง
อืม
ใบล่างมันก็เลยจำเป็นต้องแกะตัวสองใบนี้ออก
แล้วพอเสร็จแล้วก็ต้อง
เอาคืนเหมือนเดิมใช่
เอาเหล็กคืนเหมือนเดิม
แต่ก็บอกแล้วก็เหมือนเอาลงเหมือนเอาทำใหม่
อืม
นะครับ ก็อย่างอธิบายที่พี่มาเม้นว่ามันสิยากยังครับก็แค่ไป
อืม
บัตรแล้วก็ซ่อมแล้วก็เปลี่ยนดอกแค่นั้น มันใช่ครับ
ก็คือ
แต่การ อยู่ลำโพงของเราอ่ะ มันเป็นอย่างนี้
เบน
ในรถลำโพงหลายๆคันก็จะเป็นอย่างนี้
ไอ
ไม่ใช่แค่วงเรา
อืม
นะครับ
ไอ้ตั้งคุณออกไป
ในวงพี่ๆที่เขาเป็นรถลำโพงก็กรรมวิธีก็ไม่ต่างกัน
แมน
นะครับซึ่งการซ่อมก็ จะลำบากนิดนึง
อะ เอาดอกออกก่อนได้ปะ
ฉะนั้นแล้วก็เลย
มันยังบ่หนัก
ไม่พังน่าจะดีกว่า นี่
ถอดดอกออกเลย
มันจะได้เรื่องความรวดเร็วในการตั้ง
บ่หนัก เขายกกระตู้เบาเพราะว่าตู้มันอยู่สูง
นะครับ แต่ข้อเสียก็นี่แหละคือการ service
ถ้าเขา เอาขึ้นมา
ก็คือยากหน่อย
เอาดอกใส่ต้น
นะครับ
เจ็บป่ะ เปลี่ยน ไอ้
ครับ
เปลี่ยนดอกกันป่ะ
งานครับ
เปลี่ยนดอก
บอตัวนี้สิวัดดอก
ฮะ
เบื้องเพราะว่ามันบ่ขึ้น
เขาเปลี่ยนเลยป่ะได้ป่ะ
จะเปลี่ยนเลยก็ได้แล้ว
เพราะว่าเขาได้แกะออกแล้วเนี่ย
ครับเปลี่ยนเลยเปลี่ยนทั้ง3ใบเลยดอกเขายังจะดอกเด่น
ต้องถามเสียนนท์เราเอามาเบิดบ่
เอามาเบิดแล้ว
เอาไปแล้วดอกยังจะดอก
8
8เอาโอเคพ่อนั่นเปลี่ยนเบิดเลย เปลี่ยนไปแล้ว4
แมน
หมายถึงว่ามี8เปลี่ยนไปแล้ว4
แมน
เหลือ4
เดี๋ยวเสียก็ใส่ตู้บนกับตู้ล่าง เพราะว่าตู้กลางมันบ่มีปัญหามันบ่
นี่
ฮะ
นี่
ตู้กลางเห็นไหม
เนี่ย ผมวิ่ง
ฮะ ไม่ใช่แต้ม ดอกละพวงยังจะดอก
16ดอก
เดี๋ยวเนี่ย 16 ดอก
เอาไหนพ่อเปลี่ยนไปเลยสัน ดอกไม้ไหมครับดอกที่เอาไปสอนมาครับพ่อ
ดอกที่เอาไปส่งมา16ดอก
เออกับพ่อตัวละ
วันนี้ดอกซื้อมาไม่2ดอกเป็น18
คุณเนี่ย
เดี๋ยวเนี่ย เป็นถอดดอกออกเลยเป็น
เปลี่ยนเบิดเปลี่ยนเบิดเปลี่ยนเบิด เนี่ยดอกที่ตอนรถอุบัติเหตุวันนั้นนะครับเราไปเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับเอาไปเปลี่ยนใหม่หมด
เพราะว่ามันยังบ่หนักเออเขาไอ้เขาถอดอันนี้ออกแล้วมันบ่ มันขาดแล้วมันบ่
ก็ตอนนี้เรามีดอกสำรองอยู่ที่ 18 ดอก
เขาบ่ต้องเอาหัวออก
นะครับ
ตู้มาที่นี่เลยดึงตู้มาเลย
18เปลี่ยนไปแล้ว4
วันที่นี่ตู้
เปลี่ยนไปแล้ว 4
เหลือ14
นี่ก็คันดอกออกเพื่อน
เหลือ 14
เวลาเขาเอาออกยกออกมันยังบ่หนักอีก
ใส่
แล้วไฟก็ดับ
มัน ตู้ในก่อน
แล้วไฟก็ดับนานมากพายุนะครับตอนนี้ฝนก็ตก
ตอนนี้เขาเอาขึ้นเขา เวลาดอก
อืม
ตอนนี้ฝนก็ยังตก
เมื่อตอนกลางวันอ่ะตกแรง
โอเค
อ๋อไปหาพิธีเหรอ
มาก อืม
พิธีโอเคยังหายเหนื่อยยัง
วัน
<laughs>
เดี๋ยวเอาสบาย
อันน้องน้องหาย
เอามาหนึ่งในห้อง
ปะ
อันหน้ามาเดี๋ยวพี่มด
นี่สว่าง
นั่งยังไงนี่มักจะ
เอาทองให้
ฮะ หันหน้าทำไม
สอนอะไรอยู่ใส่เบิร์เวียน
โอ้ไม่ใช่ อ่ะเอาแขนไม่เอาแขนขวาลงใต้ตูดน้อง แขนขวา ขวา เออ ลงใต้ตูดน้องโอเค
โอ้สำเนาถูกต้อง
เราเข้าบ้านกัน
เดี๋ยว เราไปดูนี่ก่อนดูรถลำโพงก่อนเรา
ดูน้องน้องจะถือ <laughs> เอาอุ้มไม่ไหวไหมไหวไหมลูก
ไหวไหม ได้ไหม
อ่ะเดินตามมา
แป๊บเดียว
เดี๋ยวจะลื่นตรงนั้นไหมเนี่ย
ระวังลื่นนะ เอามาเบิ่ง ใกล้ๆไปอยู่กับปู่ก่อนก็ได้ที่รอกับปู่ให้น้องเดินในห้องก่อนก็ได้
เดี๋ยวระวังเดินขึ้นดีๆนะลูก
โครงคัดก็เสร็จเรียบร้อย โครงคัดสี่โครงก็คือ2คันนะครับ เสาลำโพงนะเรียบร้อย เรียบร้อยหมดแล้วระวังเหยียบเศษเหล็กนะ เนี่ยพายุเขาตอนเราถ่ายตอนแรกผ้ายังอยู่ดีอยู่เลย นาน ตอนเราถ่ายตอนแรกผ้ายังอยู่ดีอยู่เลย
อืม
ตอนนี้ไปหมดแล้ว
ใช่เพราะว่า
พายุ
จน
เสาไฟล้มด้วยนะ
เสาไฟล้ม
เรามาช้าตอนไฟดับนะครับไฟดับไปประมาณ 2-3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง
ตั้งแต่บ่ายสาม
จนถึง6 โมงจนถึงทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่ง
นะครับก็เรียบร้อยก็เหลือขึ้นทัดนะครับ เหลือขึ้นทัดใส่ตู้ นะครับ เรียบร้อยหนาแน่นแข็งแรงทนทาน 2 คันอันนี้คันแรกคันที่2จะจอดอยู่ตรงนู้น นะครับ คันที่2จอดอยู่ตรงนู้นอันนี้คันนี้ขึ้นโครงเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปถามระยะเวลาช่างน้อยว่าจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ ตู้ลำโพงพ่อแต้มจะไปรับพรุ่งนี้ นะครับเสียงกลางสำหรับเสียงกลางนะ
อืม
เมเจอร์นะครับ ส่วนลำโพงอันอื่นเดี๋ยวเรา มีเซอร์ไพรส์ นะ
ค่อยๆติดตามไปเรื่อย
คอยติดตามไป อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
ๆอืม
แต่เสียงกลางแน่ๆคือเมเจอร์ฮะ เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยว ติดตามตอนต่อไปว่าเราจะซ่อมเสร็จกี่โมงตอนไหน นะครับก็ เดี๋ยวเราจะให้ช่างน้อยช่างเบนซ์ ของเราผู้สรรสร้างรถลำโพงสวยๆ ให้เราได้ชมได้ฟังกัน นะครับ ก็ จะทำออกมาอย่างน้อย ถามว่ามันจะกลับขึ้นมาเป็น 100% ไหมมัน ไม่ร้อยหรอกครับแต่ว่า มันก็ดีกว่าที่เรา จะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้นะครับก็อะไรที่ซ่อมแซมได้ก็ซ่อมไปก่อนรอระยะเวลาที่ทำคันใหม่นะครับคันใหม่ก็น่าจะใช้เวลา อีกนิดนึงนะครับพอมันรอหลายๆส่วนนะครับผมก็โอเคขอบคุณทุกกำลังใจในคลิปก่อนหน้านั้นด้วย ขอบคุณที่กำลังใจขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะครับก็ จะทำให้ดีที่สุดนะครับ เท่าที่เราจะประคองไปได้หรือจะทำได้ถ้าระบบเต็มร้อยผม สัญญาว่าทุกงานเต็มร้อยแน่นอน นะครับถ้าระบบเราเต็มร้อยเหมือน เอาพูดถึงเหมือนฤดูกาลที่แล้ว ฤดูกาลที่แล้วเราได้เสียงตอบรับได้อย่างดีมากฤดูกาลนี้ตอนต้นๆก็ดี นะครับส่วนปลายมันก็เป็นเหมือนกันแหละเป็นเหมือนกันกับทุกๆเครื่องทุกๆวงนะครับเป็นปลายมันก็ อุปกรณ์การใช้งาน นะครับ ก็ถ้าระบบเต็มร้อยเมื่อไหร่ นะครับผมจะจัดให้สาสมใจเลยทีเดียว ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผม50,000 sub แล้ว ก็ดันๆให้ถึง100,000 sub นะครับ ก็เดี๋ยวผมโอ้ย เดี๋ยวผมจะไปซ่อมต่อแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ